สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับแม่นง แม่นงงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นถูกเลข 36 ครับ ได้นิดหนึ่งนิดหน่อยอยู่นะ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับลาวครับ อยากเล่าความฝันให้ฟังมาก แม่นงครับ ลาวเป็นคนที่เล่าความฝันยามใดครับ เลขจะเข้าเลข 3 ตัวซะส่วนใหญ่ วงเล็บครับ จะเป็นเลขบนซะส่วนใหญ่ งวดเมื่อกี้ก็ 36 งวดก่อนครับ 603 งวดก่อนพุ้น 097 907 ที่ว่าแกได้ประมาณ 500,000 นะครับ มื้อนี้ครับ ผมได้มีโอกาสคุยกับแม่นงอีกรอบนึง ก็เลยอยากเอาตัวเลขครับ แนวทาง <coughs> ความฝันครับ มาเล่าให้ฟัง แม่นงเพิ่นฝันครับ หลังจากที่เลขออกเลยแหละ เพิ่นฝันว่าหลานสาวอ่ะ ปวดท้อง ปวดท้องอึ ปวดท้องขี้นี่แหละครับ แต่ว่ามันไม่ไปขี้ใส่ห้องน้ำนะ มันมาขี้ใส่บ้าน แต่ว่ามันไม่ใช่บ้านของแม่นงหรอก แต่ว่ามันเป็นบ้านของแถวๆ นั่นแหละ แต่ว่าบังเอิญว่ามันเป็นหลานของแม่นง เดี๋ยวความฝันให้ฟัง แม่นงอ่ะ ในความฝันเนี่ย เพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ย ไปเล่นบ้านเพื่อน ไปนั่งคุยเฮฮาเว้าม่วนกันนี่แหละ ประมาณนั้นแหละ แล้วจู่ๆ เพิ่นก็พากันเคี้ยวหมากเนาะ ผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นก็พากันเคี้ยวหมาก เคี้ยวนู่นเคี้ยวนี่กันหลายๆ อย่างซี้นะ จู่ๆ หลานสาวเพิ่นน่ะ ไม่ใช่เด็กนะ เป็นสาวแล้ว กลับมาเล่นกับยาย มาขอเงินยายไปซื้อขนม ยายไม่ให้เงิน หลานสาวเนี่ย ก็เลยไปค้นในกะต่าหมาก ค้นในกะต่าหมากเนี่ย พ้อเหรียญบาทเนาะ ส่วนมากผู้เฒ่า สมัยคนผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย หรือสมัยซุมื้อเนี่ย จะเอาเงินเหรียญนี่คือใส่ในตะกร้าหมาก หลานสาวเนี่ยก็ค้นหา ค้นหา ค้นหา ก็ได้หลายบาทอยู่ดอก อยู่ในตะกร้า บัดพอค้นไปค้นมาบัดเนี่ย เห็นหมากยาย มันหอม คือหมากเนาะ ถ้าลูกอ่อนๆ ครับ ถ้าปาดแล้ว บางเทื่อมันหอมเด้ มันหอมแบบหอมห่วยๆ เหมือนกับผลไม้น่ะ ซึ่งหลานสาวครับ บ่เคยกินหมาก บ่เคยเคี้ยวหมาก มันหอม ก็เลยเอาหมากครับ ไปจิ้ม จิ้มหยังนะ อันแดงๆ น่ะคือเอิ้นหยังนะ จิ้มพวกเครื่องเคียงอันเคี้ยวหมากเรา ของเรานะ ปูน เอาหมากของยายเนี่ย ไปจิ้มปูน แล้วก็เอามาเคี้ยว เคี้ยวคำแรก มันแซ่บ มันแซ่บบัดนี้ มันแซ่บ มันหอม บัดนี้ มันเย็นๆ ดีเนาะ มันเย็นๆ หลานสาวก็เคี้ยว เคี้ยว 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 เคี้ยวไปหลายๆ เคี้ยวหลายๆ เคี้ยว เคี้ยว ปกติคนแก่น่ะ เวลาเขาเคี้ยวเนาะ เขาจะเคี้ยว เคี้ยว เคี้ยว เสร็จปุ๊บ เขาก็จะกลืนบ้าง แล้วก็คายทิ้งบ้าง แต่หลานสาวของแม่นงเนี่ย มันบ่คายทิ้งเด้ล่ะ มันกลืนเอือก กลืนเอือก กลืนเอือก คือสิแซ่บ มันก็กลืนเอา กลืนเอาบัดนี้ บ่ดน หลานท้องเสีย ปวดท้อง ปวดท้องมาเนี่ย แทนที่มันสิไปขี้ในห้องน้ำ มันแล่นบ่ทันมั้ง มันก็ขี้ปวดอยู่แถวนั่นแหละ ท่ามกลางกลางบ้าน ท่ามกลางผู้เฒ่าเลย มีแต่ผู้เฒ่านั่งเคี้ยวหมากเต็มอยู่ หลานสาวน่ะก็ขี้แตกกลางนั้นเลย เคี้ยวหมากยาย แล้วก็ขี้แตก เป็นผู้สาวใด เป็นผู้สาวแล้วล่ะ อายุหลานสาวน่ะ 16-17 ปีแล้วเด้ อายุหลานสาวที่ว่าเคี้ยวหมากน่ะ 16-17 ปีแหละ บ้านนั่นก็บ่แม่นบ้านของยาย บ้านของหมู่ยาย หลานสาวมันมาเอาเงิน บ่มีเงินให้มัน มันก็เลยหาในกะต่าหมาก จนพ้อ บัดพ้อแล้วมันก็บ่ไปได้บัดนี้ มันหอมหมากว่าซั่น มันก็เลยตัดหมากเคี้ยวจับปั๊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 บ ทาปูนปั๊บปั๊บ เคี้ยวปั๊บปั๊บ กลืนเอือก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 สักครู่หนึ่งบัดนี้ รู้สึกปวดท้อง ท้องไส้ปั่นป่วน ขี้แตกบัดนี้ สงสัยไปเข้าห้องน้ำบ่ทันมั้ง ก็ขี้เรี่ยราดอยู่แถวนั้นเลยบัดนี้ เป็นแสบเป็นสาว 16-17 ปีแล้ว มันขี้เรี่ยราดบัดนี้ โอ้ย เหม็นก็เหม็น ยายลาวว่า ลาวว่าบ่เฮ็ดเด้อ ลาวว่า ลาวบ่เฮ็ดเด้อว่าซั่น บ่เฮ็ดเลย ให้มันเฮ็ดเอง ลาวพากันย่างหนีเลย ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าพากันย่างหนี เหลือแต่อีนางนั่นแหละ นั่งขี้อยู่ ขี้บ่เซาเลย ขี้แตกปัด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 ว่าซั่น โอ้ย เราก็เลยอยากเล่าความฝันให้ฟังครับ อายุของหลานสาวน่ะคือ 16-17 ปี ส่วนบ้านเลขที่หลังนั้นครับ ที่ว่าแม่นงน่ะคือเพิ่นไปเคี้ยวหมาก แล้วก็หลานสาวขี้แตกใส่บ้าน เลขที่บ้านก็คือ 926 ครับ เลขที่บ้านคือ 926 บางเทื่อมันสิเว้ามันก็ขาดตอนตรงที่ว่า มันสะดุดตรงที่ว่า หมากพลูปูนนะ มันก็เลยเว้าบ่ค่อยถนัดปานใด อีกอย่างหนึ่งเว้าบ่ถนัดปานใด เพราะว่าบางคนอาจจะกำลังกินข้าวอยู่ ก็เลยเว้าบ่ค่อยคล่องปานใด ปกติจะเว้าปวดปาดปวดปาดใช่นะ ไม่ใช่ <laughs> เว้าปวดปาด บางทีจะเว้ายาวไปสินะ มาบอกปวดปาดปวดปาดว่าซั่นเว้ย ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ แม่นงลาวก็บอกความฝันให้ฟังประมาณนี้แหละ ฝันว่าหลานสาวขี้แตกใส่บ้าน ใส่บ้านเขาเจ้า เลขที่บ้านเขาเจ้าคือ 926 เลขที่บ้าน 926 อายุหลาน 16-17 ปี มันก็เป็นสาวได้ มันก็เป็นผู้บักงามหนึ่งเนี่ย จั่งใดไปขี้แตกใส่เฮือนลาวว่าซั่น นี่คือความฝันครับ บ่มีหยังหลายดอกว่าซั่น มีหยังหลายดอก แล้วก็เว้าบ่ยาวเด้ กว่าลาวสิเว้าได้ ลาวก็เว้านู่นนี่นั่นเหมือนกันครับ ผมก็พยายามพาทุกคนเข้าเรื่อง แล้วก็พยายามจะเว้ารายละเอียดเนาะ บางเทื่อมันก็อยากจะเว้าเต็มที่อยู่ครับ แต่บังเอิญว่าทุกคนอาจจะยังกินข้าวอยู่ซี้นะ ก็เลยขออภัยครับ ที่ว่าอาจจะเว้าติดๆ ขัดๆ ซี้นะ แต่ตัวเลขครับ ตามที่ทุกคนได้ยินครับ อายุของหลานสาว 16-17 ปี บ้านเลขที่คือ 926 ครับ งวดก่อนออก 36 งวดนี้อาจจะออก 26 อีกหรือเปล่า หรือ 16 หรือเปล่าเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันเป็นไปได้หมดครับ ไม่รู้ว่ามันจะมาหางไหน แต่มันเป็นความฝันเนาะ มันเป็นความรู้สึกของคนใครก็ได้ครับ ที่อาจจะจินตนาการเรื่องตัวเลขมากเกินไป แต่ลาวก็บอกว่าลาวก็บ่ได้คิดเรื่องเลขนะ ลาวก็ฝันทั่วๆ ไปล่ะ ฝันว่าเจ้าของเคี้ยวหมากแล้วก็หลานมาหาแค่นั้นเอง บ่ได้คิดเรื่องเลขหยัง เรื่องหยังเลยแหละ ถามว่าในฝันมีเลขบ่ มันก็บ่มีเลขเลยล่ะ แค่จะซื้ออายุหลานกับซื้อเลขที่บ้านแค่นั้นเองนะครับ ลองพิจารณาเบิ่งก็ได้ เพราะว่าบางเทื่อคนเฮาก็อาจจะไม่ได้ฝันเกี่ยวกับตัวเลข อาจจะฝันเกี่ยวกับอย่างอื่น แล้วเฮาค่อยตีเลขปริศนาเกี่ยวกับอายุคนนั้น เกี่ยวกับอายุคนนี้ เลขที่บ้านนั้น เลขที่บ้านนี้ แม่นบ่ครับ เพราะว่าบางครั้งครับ อาจจะไม่ฝันเห็นตัวเลข แต่ว่าตัวเลขอาจจะมาในรูปแบบบ้าน รูปแบบอายุ จั่งซี้ก็ได้นะครับ หากบ่มักก็ลองจดไว้ครับ เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางครับ 1 สิงหาคม 67 ความฝันมันก็เป็นเพียงแค่ความฝันครับ กับโปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชม ผมก็แค่เป็นคนที่ว่าเอาความฝันมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอีกตอนหนึ่งครับ อย่างน้อยครับ มันอาจจะไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่ แต่ตัวเลขมันอาจจะมาก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ครับที่ว่าเอามาเล่าครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขที่ว่า เป็นเลขบนซะส่วนใหญ่ของแม่นงนะครับ ลองเบิ่งก็ได้ งวดนี้ อีกรอบหนึ่งครับ อายุของหลานสาว 16-17 ปี เลขที่บ้านที่ว่าน้องครับไปขี้ใส่บ้านเพื่อนน่ะ 926 ครับ ลองเบิ่งครับ 1 สิงหาคม 67 ขอให้ทุกท่านครับโชคดีมั่นหมาน ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ